โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะ ชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย โอมแม่นากูงามคือดังพระเมรุ ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉาย สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู สาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ เมื่อเห็นหน้ากู
สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีของแรงนะมาแบ่งปันอีกแล้วนะ ต้องบอกว่าเป็นของดีของแรงนะครับ นี่คือพระขุนแผนพรายตะเคียนทองนะครับ พรายแม่เลื่อนนะครับ ของหลวงพ่อชอุ้ม กตสาโร วัดตะเคียนเลื่อน จังหวัดนครสวรรค์ครับ เทพเจ้าแห่งต้นแม่น้ำเจ้าพระยาครับ หลวงพ่อชอุ่มนะ ท่านเป็นศิษย์เอกสืบสายพุทธาคมนะ ของหลวงพ่อภู่วัดตะเคียนเลื่อนนะ หลวงพ่อภู่วัดตะเคียนเลื่อนนะ ท่านเป็นสหธรรมิกนะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ นี่คือนะครับ พระขุนแผนพรายนางตะเคียน พรายแม่เลื่อนนะ ต้องบอกว่าเป็นของดีของแรงนะครับ วันนี้มีมาแบ่งปันด้วยกันหนึ่งลังนะ ตอนนี้ราคาเช่าหาในกลุ่มนะฮะ ไม่ต่ำกว่ารุ่นละ 400 นะฮะ เห็น 2-3 วันก่อนนะครับ เขาลงไปทางหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิว โห ยอดจองกันถล่มทลาย ตอนนี้ทางต่างชาติเขาก็ตามหากันเยอะเลยนะ พอดีผมนะโชคดีนะครับ ได้รายการลุ้นมาหนึ่งลัง เช่าหามาแพงลูกค้า ผมซื้อมาลังนี้ลังละ 25,000 บาท แต่ผมแบ่งปันให้ลูกค้าผมในราคาแบ่งปันเพียงลุ้นละ 300 บาท ตอนนี้ยอดจองใกล้เต็มแล้ว เหลือเพียง 40 ลุ้นสุดท้ายนะครับนะ นางตะเคียนเนี่ยไม่ใช่ผีนะครับนะ มีหลายท่านเข้าใจว่านางตะเคียนคือผีนะ ไม่ใช่นะครับ ผีเนี่ยก็คือพวกสัมภเวสีนะฮะ วิญญาณเร่ร่อนนะฮะ ที่ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งนะฮะ แต่ว่านางตะเคียนเนี่ยนะครับ เป็นกึ่งภูตครึ่งเทวดานะฮะ จำพวกรุกขเทวดานะครับ มีวิมานในต้นไม้นะครับ ด้วยความที่ว่าบุญบารมีของนางเนี่ยนะฮะ ยังไม่มากพอนะครับ เลยยังขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ไม่ได้นะครับ นางตะเคียนแม่เลื่อนเนี่ย นางเลยมาขออยู่กับวัดนะ เลยมาขออยู่ที่วัดกับหลวงพ่อภู่นะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือคนนะ เพื่อสร้างบุญบารมีนะครับ เวลาคนมาขอโชคขอลาภนะฮะ ขอ เขาขอได้นะสมหวังนะเขาก็อุทิศบุญให้แม่เลื่อนนะครับนางก็ได้สั่งสมบุญบารมีนะครับเพื่อรอเวลานะครับขึ้นไป เป็นนางฟ้านะมีวิมานอยู่บนสวรรค์นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับนะต้นตำรับนะพระขุนแผนพรายนะเคยกล่าวไว้ว่านะครับพลังงานของภูตนั้นน้อมเอามาใช้ได้ง่ายกว่าพลังงานของเทวดานะครับเพราะว่าภพภูมิของเขานั้นอยู่ไม่ห่างจากเรามากนะฮะเวลาเราจะไปไหนมาไหนเนี่ยนะใครที่เช่า พระขุนแผนพรายแม่เลื่อนไปแล้วนะครับเวลาเราจะไปไหนมาไหนนะฮะก็ให้บอกกล่าวแม่นางตะเคียนนะให้เขาไปด้วยไปช่วยคุ้มครองนะครับ พอเวลาเราว่างนะเราก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แม่นางตะเคียนด้วยนะฮะ เมื่อเขาได้อานิสงส์ผลบุญจากเรานะครับพลังงานของเขาก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับทำให้เขาสามารถปกป้องคุ้มครองเราได้ทุกเมื่อที่มีภัยนั่นเองนะครับนะวันนี้นะฮะผมจะเปิดแบ่งปันนะครับในราคาเพียงรุ่นละ300 บาทนะฮะตอนนี้ว่างนะว่างเพียงประมาณ40ลุ้นนะครับใครรับ1ลุ้นมีค่าส่ง50 บาทใครรับ2ลุ้นก็มีค่าส่ง50 บาทใครเอา3ลุ้น900 บาทพร้อมโอนเงินผมจัดส่งให้ฟรีนะครับใครไม่สะดวกโอนเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ครับเก็บเงินปลายทางมีค่าจะส่ง70 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะทำการแกะลังแล้วก็คละเนื้อให้ชมกันเลยนะครับนี่คือลังลุ้นเนื้อซีลเดิมๆนะของแท้แน่นอนจากวัดตะเคียนเลื่อนนะฮะ นี่คือขุนแผนพรายตะเคียนทองนะครับพรายแม่เลื่อนนะครับเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นนะระหว่างพิธีพุทธาภิเษกนะครับรุ่นนี้นะฮะเขาปลุกเสกเมื่อวันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมานี่คือกล่องรายการลุ้นนะครับหลังจากหลวงพ่อชะอุ้มนะตอนนั้นท่านยังเป็นพระครูนะพระครูวินิตปุญญากรอยู่นะฮะพระครูวินิตวรคุณนะครับนะตอนนั้นท่านยังเป็นพระครูอยู่นะครับนะหลังจากปลุกเสกขุนแผนพายแม่เลื่อนเสร็จนะครับหลังจากนั้น 3-4 วันนะฮะวันที่ 5 พฤษภานะท่านก็ได้รับแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราชนะครับนี่คือปาฏิหาริย์นะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนี่คือรายการลุ้นนะครับเขาการันตีทั้งตะกรุดเงินตะกรุดทองคำตะกรุดทองแดงนะครับได้ลุ้นตะกรุดทองคำถึง174 องค์นะครับนะเดี๋ยวเรามาทำการคละเนื้อนะครับนะฮะอ่ะ นะเขาไม่ได้ทำการชี้เป้ามานะครับนะไม่มีการชี้เป้ามานะครับผมขออนุญาตทำการคละเลยนะครับแต่จะไม่ได้คละแรงนะครับเหมือนพระเหรียญนะครับนี่คือพระผงนะผมกลัวว่าจะเกิดความเสียหายกับองค์พระนะขออนุญาตทำการคละเบาๆนะครับแต่ว่าเพื่อความชัดเจนอยู่แล้วลูกค้านะครับเราต้องทำการคละอยู่แล้วนะครับเพราะผมการันตีให้ลูกค้าผมทุกท่านนะได้ลุ้นนะกันอย่างเท่าเทียมนะครับไม่มีเลือกที่รักไม่มีมักที่ชังนะฮะรุ่นนี้แรงมากๆนะเมื่อคืนเนี่ยผมลงคลิปสั่งจองเปิดสั่งจองใน YouTube ไปเมื่อประมาณ เที่ยงคืนนะครับ หลังจากนั้นก็มียอดนะมียอดคนโทรเข้ามาสั่งจองนะ ทั้งตอบแชททางไลน์กว่าจะได้นอนก็เกือบตี 4นะครับนะ ครับเมื่อคืนนี่โหสุดๆเลยนะครับนะยอดคนเข้ามาสั่งจองนี่ถือว่า ร้อนแรงนะครับตอนนี้ชาวต่างชาติก็ขยับกันแล้วนะครับเขาตามหานะรุ่นนี้นะครับนี่คือขุนแผนพรายนางตะเคียนนะครับนะ ก็อย่างที่ผมได้กล่าวไปนะนางตะเคียนไม่ใช่ผีนะเขาเป็นภูตกึ่งเทวดานะครับมีวิมานในต้นไม้นะเป็นเทวดาจำพวกรุกขเทวดานะครับนะมีอิทธิฤทธิ์นะฮะคนที่นะครับชอบ หวยรวยเบอร์นะชอบเลขชอบหวยนี่คงจะชอบเลยนะครับไปขอหวยกับนางตะเคียนเนี่ยนะครับนะใครที่ชอบเล่นหวยเนี่ยสมควรบูชาอย่างยิ่งเลยนะครับนะนางตะเคียนเนี่ยให้หวยแม่นนะผมบอกให้นะครับนะ ฮะอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตคละเพียงเท่านี้นะครับนะเพื่อความชัดเจนนะเพื่อไม่ให้พระเสียหายขออนุญาตคละเบาๆและไม่คละเยอะนะครับนะโอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะไปแปะหมายเลข number นะฮะ1 ถึง 100สักครู่เดียวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number นะครับ1ถึง 100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่นะฮะเลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้ตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมก็จะขออนุญาตหยิบส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับตอนนี้นะฮะรายการที่ว่างนะเหลืออยู่ประมาณ30ลุ้น30เบอร์สุดท้ายนะครับตอนนี้ยอดจองเข้ามาเยอะมากนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตแกะให้ชมนะครับสัก1เบอร์แล้วกันนะฮะสัก1เบอร์เนาะนะครับเอาเป็นเบอร์20ก็แล้วกันนะขออนุญาตแกะให้ชมนะสัก1เบอร์แล้วกันนะครับผมจะเก็บไว้นะฮะบูชานะไว้บูชาสัก1ลุ้น1เบอร์นะฮะอ่ะเบอร์20นะฮะเดี๋ยวเรามา ลุ้นกันนะเป็นคนชอบเลข20นะฮะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลุ้นเลยนะครับ ลุ้นเลยนะฮะว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับเปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมาโอ้โหเนื้อสีดำครับผมเป็นเนื้อสีดำฮะเดี๋ยวขออนุญาต แกะออกมาชมหน่อยนะครับนี่ฮะเนื้อสีดำนะฮะสวยๆเลยนะครับนี่ มีฝังตะกรุดไหมเอ่ยเปิดขึ้นมาชึบโอ้โหฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกครับ นี่ฮะ นี่ฮะ พราย ตะเคียนทองครับนะพรายแม่เลื่อนครับนี่เนื้อสีดำครับผม นะฮะเนื้อดำนะฮะนี่นะครับ ฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกครับนะ นี่สวยๆเลยเลข number เขา run ตรงไหนเอ่ยนะครับเดี๋ยวดูเลข number ให้สักครู่ครับผม เขา run เลข number ตรงไหนเอ่ยนะครับ พระรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมดูก่อนนะฮะ อ๋อ นี่เขารันเลขนัมเบอร์ 86 นะลูกค้านี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ เลขนัมเบอร์ 86 นะครับ นี่นะฮะ ชัดเจนนะครับนี่ องค์พระสวยๆ เลยนะครับ นี่นะฮะ สวยไหมครับนี่นะฮะ มวลสารชัดเจนนะครับ พระขุนแผนพรายตะเคียนทองนะฮะ พรายแม่เลื่อนนะครับ ของหลวงพ่อชอุ้ม กตสาโรนะครับ วัดตะเคียนเลื่อนนะฮะ เปิดแบ่งปันที่ลุ้นละ 300 บาทนะครับ รับ 1 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท รับ 2 ลุ้นมีค่าส่ง 50 บาท รับ 3 ลุ้น 900 บาท พร้อมโอนส่งฟรีนะครับ ใครจะเก็บเงินปลายทางก็มีค่าจัดส่ง 70 บาทนะฮะ ตอนนี้นะฮะ เหลืออยู่ประมาณ 30 ลุ้น 30 เบอร์สุดท้ายนะครับ ใครอยากจะร่วมบุญนะครับ เช่าบูชานะครับ พระขุนแผนพรายตะเคียนทอง พรายแม่เลื่อนรุ่นนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะ ผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชานะครับ ไว้ที่หน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะฮะ เบอร์โทรนะฮะ แล้วก็ ID Line นะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ